สุภาษิตสอนหญิง เรื่อง การรักนวลสงวนตัว จงรักนวลสงวนงามห้ามใจไว้ อย่าหลงไหลจำคำที่ร่ำสอน คิดถึงหน้าบิดาและมารดอน อย่ารีบร้อนเร็วนัก มักไม่ดี เมื่อสุกงอมหอมหวนจึงควรหล่น อยู่กับต้นอย่าให้พรากไปจากที่ อย่าชิงสุกก่อนหามไม่งามดี เมื่อบุญมีคงจะมาอย่าปรารม อย่าคิดเลยคู่เชยคงหาได้ อุตส่าห์ทำลำไผ่เก็บประสม อย่าเกียจคร้านงานสตรีจงนิยม จะอุดมสินทรัพย์ไม่อับจน